สวัสดีครับเพื่อนครับผมชาญ เอ พี Techlife นะครับนะครับวันนี้นะครับก็จะมีการรีวิวนะครับสินค้าอีกแล้วนะครับอ่าอันนี้เป็นสินค้าที่ผมเพิ่งสั่งมานะครับ จริงๆไม่ออกนานแล้วนะครับเป็นปีแล้วนะครับแต่ว่าผมเพิ่งได้สั่งซื้อและนำมาใช้งานนะครับก็เลยอยากจะมาทำคลิปแกะกล่องนั่นเองนะครับอ่าเรามาดูกันดีกว่าว่าสินค้าอันนี้คืออะไรนะครับ อันนี้ส่งมาจากสิงคโปร์นะครับ ก็น่าจะพอเดาได้นะครับว่าเป็นยี่ห้อไหนนะครับ สั่งออนไลน์มานะครับเรามาแกะกันดีกว่า ที่แกะก็ตรงนี้นะครับปกติก็ไม่ค่อยได้ แกะกล่องแบบนี้สักเท่าไหร่นะครับลองมาแกะดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไง อ่ามาเลยครับ เขาบอกว่าผลิตภัณฑ์ของยี่ห้อนี้ไม่ต้องใช้คัตเตอร์หรืออะไรนะครับสามารถแกะได้เลยนะครับจริงหรือเปล่านะครับเรามาดูกัน อ่า นี่มาแล้วมันคืออะไร มันคือไอโอ้โหยกขึ้นมาอย่างนี้เลยครับ ปึ๊บนี่นี่ด้านข้างด้านข้าง ปึ๊บนี่มันก็ยกขึ้นมาให้อ้าวขาดซะแล้ว โอเค เอาใหม่ดิ โคงยกได้แค่นี้ มาเลย นั่นมาแล้วครับเป็น iPad นั่นเองนะครับ มันเป็น iPad Air นะครับ นี่ Gen ห้า นั่นเองนะครับตัวใหม่ล่าสุด แต่ว่า ก็ออกมาหนึ่งปีนะครับโดยประมาณนะครับ อันนี้ จะเป็นรุ่น สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นะครับ iPad Air Gen ห้า นะครับรุ่น Wi-Fi นะครับเพราะว่าเคยซื้อแบบใส่ซิมแล้วไม่ค่อยได้ใช้นะครับก็เลยซื้อ Wi-Fi ดีกว่า นะครับตัวนี้เป็นสีม่วงนะครับ อ่านะครับก็สวยงามนะครับ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับอ่าเรามาแกะกันนะครับ นี่ โอ้โหงามจริงๆได้ไงต่อ อ่าแล้วมันก็หยุดหลุดนี้เลย โอเค อาจจะประมาณนี้ แกะพลาสติกออกนะครับ แต่บางคนก็จะแกะแบบมีพลาสติกหุ้มอยู่เนาะ เอาเป็นว่าแกะแบบนี้เลยแล้วกันเพื่อความรวดเร็วนะครับ มาแล้ว iPad นะครับ เปิดดีกว่า กล่องสูญญากาศเหมือนเดิมนะฮะก็ต้องเขย่าเขย่ากันหน่อย อ่ามาแล้ว ถอดได้แล้วนะครับ ยกขึ้นมาดูนะครับ สวยงามนะครับ ของใหม่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้วางไว้ก่อนดีกว่า เรามาดูดีกว่านะครับ ว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้าง หลายคนคงจะรู้แล้ว แต่ผมก็อาจจะไม่รู้นะฮะ ก็เลยแกะออกมาดูนะครับ ก็มีคู่มือนะครับ แน่นอนอันนี้อะไร อ่าฮะ ก็เป็นการ แนะนำคู่มือเบื้องต้นนะครับ ภาษาต่างๆแน่นอนสติ๊กเกอร์นะครับ Apple นะครับ โอเค เดี๋ยวค่อยมาอ่านละกันไม่มีอะไร นะฮะอันนี้ก็เป็นคู่มือนะครับ อ่าต่อมาเลย ก็จะมีหัวชาร์จนะครับ อันนี้ ห่อพลาสติกอย่างสวยงาม เอ๊ะเป็นกระดาษนะ เป็นกระดาษ สวยงามนะครับ ของแท้นะครับ แล้วก็ไป นี่ครับ สายชาร์จนะครับ เป็น Type C to Type C แล้วนะครับ ตัวนี้ นะครับ ไม่รู้ iPhone เมื่อไหร่จะเป็นเปลี่ยนเป็น Type C สักทีนะครับ iPhone สิบสี่ ก็ยังเป็น Lightning อยู่นะครับ รักโลกแต่ก็ยังรักธุรกิจนะครับ แค่นี้นะครับ อุปกรณ์มีให้มาแค่นี้ อ่าเรามาดู iPad กันดีกว่า อืมเดี๋ยวเอานี้ลองดีกว่า นะครับ iPad ลองลองนะครับ อ่านี้ ปึ๊บเรามาแกะกัน อันนี้ผมยังไม่ได้ซื้อเคสเลย ซื้อแค่เครื่องมานะครับ นี่ แค่นี้ดีกว่าดึงออกมาเลย โอ้สวยงามนะครับสวยงาม มองในที่มืดนี่ก็โอเคอยู่นะครับมันจะออก ม่วงๆนะครับมีแสงส่อง ถ้าดูใน กล้องนี้อาจจะดูเทาๆนะครับถ้าดูส่องแสง สะท้อนระยิบระยับหน่อยมันก็จะกลายเป็นสีม่วงๆนะครับบางเฉดสีนะครับถ้าเอาสีเทามาเทียบอ่ะ จะรู้เลยว่าเทาก็คือเทาจริงๆนะครับม่วงก็คือจะม่วงๆนะครับ นี่ยังไม่ได้ ดูว่ามีตำหนิอะไรไหมนะครับ นี่คือใหม่เลยนะครับยังไม่เคยแกะ ไม่เคยใช้เลยนะครับ โอเคจอก็ ยังไม่รู้นะครับว่าจอจะเป็นยังไงนะครับต้องลองเปิดใช้งานดูนะครับปุ่ม power นะครับแล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียง ลำโพงสี่ด้านนะครับ แล้วก็จะมีที่ชาร์จนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับมีกล้องหน้านะครับ ไม่มีอะไรครับ iPad วิธีการใช้งานก็ไม่ต้องรีวิวนะครับคงจะใช้เป็นกันอยู่แล้วแหละ ข้างหลังนะครับจะเขียนว่า iPad Air นะครับถ้าเกิดเป็น Gen สี่ จะเขียนว่า iPad เฉยๆนะครับ อ่าสีม่วงประมาณนี้เลย อันนี้นะครับก็ผมก็ซื้อฟิล์มนี่มาเลยแนะนำนี่ฮะ ฟิล์มกระดาษนะครับสำหรับแปะ iPad นะครับเดี๋ยวจะมาแปะเองอันนี้ซื้อมาร้อยกว่าบาทแค่นี้เองนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับถ้าใครสนใจก็กดสั่งได้เลยนะครับถูกมากนะครับ เป็นฟิล์มกระดาษนะครับติดเองครับ ติดง่ายๆครับไม่แพงนะครับติดข้างนอกก็น่าจะแพงอยู่นะครับไม่รู้เท่าไหร่สี่ห้าร้อยละมั้งอ่าง่ายๆเลยเดี๋ยวลองเปิดดูซิว่ายังเปิดได้ไหม ยังไม่ได้ชาร์จยังไม่ได้อะไรนะฮะโลโก้มาแล้ว โอเคเดี๋ยวต้องไปซื้อเคสซื้ออะไรมาใส่นะครับ โอเคอยู่นะครับอันนี้เป็นขนาดคือจะเป็น สิบจุดเก้า นิ้ว นะครับ Hello นะครับ อ่าเราจะไม่ได้รีวิวอะไรตรงนี้นะครับเพราะว่าคงไม่มีอะไรต้องรีวิวแล้วฮะคงจะรู้กันหมดเปิดมาจะมี เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าแล้วก็สาเหตุที่ผมเพิ่งซื้อ iPad นี้นะครับว่าทำไมถึงซื้อ iPad ไม่ซื้อ iPhone สิบสี่ นะครับก็เพราะว่าผมมี iPhone สิบสอง อยู่นะครับก็เลย ยังใช้ได้เร็วๆอยู่เลยไม่รู้จะเปลี่ยนทำไมนะครับก็เลยซื้อ iPad ดีกว่านะครับตอนนี้นะครับก็ iPad นะครับถ้าใครซื้อใน ซื้อให้ลูกให้หลานหรือว่าซื้อราคานักศึกษาก็ยังแถม AirPods นะครับรุ่นสองเลยนะครับ นะฮะถึงวันที่ยี่สิบหกกันยายนนี้นะครับใคร กดสั่งก็มีส่วนลดนะครับแล้วก็สามารถที่จะได้ AirPods ด้วยนะครับ ใครยังมีสิทธิ์นักศึกษาอยู่ก็ไปจัดซื้อได้เลยนะครับ อ่าโอเคอันนี้เดี๋ยวผมขอเซตนะครับก็เรียบร้อยแล้วครับวันนี้แกะกล่องรีวิวนะครับไม่มีอะไรมากนะครับ พอดีเพิ่งซื้อมาก็เลยอยากทำคลิปรีวิวให้ดูนะครับเผื่อใครจะสนใจอยากซื้อนะครับเพราะว่ารุ่นนี้ก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับสำหรับคนที่ใช้งานทั่วๆไปนะครับดูหนังฟังเพลงตัดต่อบ้างเล็กน้อยไม่ได้แบบโหดสายโหดเหมือน iPad Pro นะครับ ราคานี้ก็ย่อมเยาอยู่นะฮะเราซื้อมาก็ สองหมื่นสี่พัน กว่าๆนี่แหละครับ ราวๆนั้นจำไม่ได้นะฮะสองหมื่นสี่พันกว่า สองหมื่นสองหมื่นห้าพันประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นรุ่นสองห้าหก ถ้าเป็นเริ่มต้น หกสิบสี่กิกมันก็อยู่ที่ประมาณ สองหมื่น หลักร้อยนะครับรุ่น Wi-Fi นะครับแต่ว่าผมว่ามันไม่ มันไม่ work อะหกสิบสี่มันน้อยไปนะครับอย่างน้อยอย่างนี้ต้องมีจริงๆอ่ะหนึ่งร้อยยี่สิบแปดก็โอเคนะครับแต่มันไม่มีก็เลยต้องซื้อสองร้อยห้าสิบหกนั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับก็โอเคก็เหมาะสำหรับการใช้งานแต่ละคนนะครับใครอยากจะนำออกไป ใส่ซิมก็ต้องซื้อรุ่นซิมนะครับก็จะแพงกว่าประมาณ ห้าพัน นะครับ แล้วผมไม่จำเป็นครับแมวนะครับเอา Wi-Fi ก็พอนะครับเพราะว่าแชร์จากมือถือเอาก็เร็วแล้วครับ มือถือก็ ห้าจี นะครับ ไม่จำเป็นต้องไปซื้ออะไรมากมายนะครับโอเคครับวันนี้รีวิวเพียงเท่านี้นะครับถ้ามีคำถามอะไรก็สอบถามมาได้เลยนะครับแล้วผมจะตอบให้ทุกคำถามนะครับแล้วเดี๋ยวหลังจากคลิปนี้นะครับผมก็มีสั่งคีย์บอร์ดมานะครับเดี๋ยวผมจะเอามารีวิวให้ดูนะครับคีย์บอร์ดสั่งจากจีนนะครับเป็นคีย์บอร์ด เหมือนกับตัวคีย์บอร์ด ที่ของ Apple เลยครับ แบบยกลอยได้นะครับ รับรองเยี่ยมครับ เดี๋ยวมารีวิวให้ดูนะครับอ่าแล้วก็มาพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะมีอะไรมารีวิว หรือมีเทคนิคอะไรต่างๆ มาแนะนำอีกนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe นะครับ กดสั่นกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ถ้ารักกันชอบกันก็ให้กำลังใจกันได้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ